ข้าวปะเอาใครบ่เคยเห็นทิดหลอดกินข้าวมาเบิ่งเด้อ บาด เว้ย ตาย วะวะวะเอาล่ะ ห้ามค่าย ห้ามค่าย โอ้ยบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า แม่คุณ สามคำอิ่มครับคำเขาทิดหลอด โอ้
ไงไปนานเลยลูกพี่
ขี้มันยองกันเลย โอ้ เอาอีกครับ
ไงพวก
โอ้ย โอ้